สวัสดีวัยรุ่นฟันน้ำนม หยุดดูคลิปสักแป๊บ intro มาอย่างเท่ ใครกำลังมองหา ไอ ดี เกม RoV ราคาเริ่มต้นเพียง สามสิบ บาท แบบนี้ ฮีโร่เยอะ rune ครบ rank สูง พร้อมบวกใน rank กันเลยทีเดียว ผมขอแนะนำเพจ ที พี เซเว่น รับซื้อและขายเกมออนไลน์ผู้ติดตามเยอะจัดทุก ไอ ดี ที่ท่านได้ซื้อไปนั้นมีประกันหลังการขายทุก ไอ ดี เครดิตดี รีวิวเยอะ ไม่มีการโกงปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทาง ที พี เซเว่น จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับผมไปอุดหนุนกันเยอะๆนะจ๊ะ สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Hutton Channel ที่เคยวันนี้เรามาอยู่กับมูราดนะครับผม ก็วันนี้เอา เอ็กซ์ คิว มาเหมือนเดิมนะครับ ซึ่งอันนี้เพื่อนๆผมเคยเห็นเม็ดส้มนะเอามาหนึ่งคนนะครับ เจอใน ซี โอ วี พกระเบิดมาแล้วตอนนั้นน่ะไม่มีคนแก้มูราดได้ เขาไม่เล่น flicker เลยนะ เขาเอาระเบิดมาจริงๆนะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นเหมือนเขาเลย ผมจำ step เขาได้อยู่นะครับ ก็คือบู๊อย่างเดียวเลย เออ ต้นเกมอ่ะบู๊อย่างเดียวเลยนะครับ แต่ถ้าผมทำได้แบบเขานะ นี่ฮะ หลบ skill มา แล้วนี่ผมจำได้ ผมชนเลนกับเขาเลยนะเพื่อนๆ แล้วแบบโคตรลำบากอะ่ะ โคตรจริง นี่ เราไปสับหลอกนิดนึง เจอกับหยานก็ไม่มีอะไรหยุดเราได้นะครับ แค่แบบชึบชาบชึบชาบไปติด Curse of Death กลับล่างนะครับ แล้วก็รอเลเวลสี่เออเดี๋ยวเราจะมีนู่นมีนั่นให้ทำเยอะแยะนะครับ แล้วก็ตานี้มีหนึ่งตัวที่สามารถยกเราได้ก็คือคลิกซี่นะครับ ตัวนี้น่าสนใจเลย ระวังไว้ให้ดีนะครับตัวนี้ ถ้าโดนยกทีหนึ่งเราอาจจะไปหวั่นได้เนี่ย ตัวอื่นแบบยังพอถูๆไถๆได้นะ นาคอสก็ยกได้นะ ถ้าเกมเขานำพอยกเราปาดทีก็โหหายครึ่งหลอดเลยนะ เกือบจะครึ่งหลอด แล้วเราจะโลภมากหรือลาภหายครับ เราจะโลภมากหรือลาภหายครับ เราจะโลภมากหรือโอ้โห สเต็ปอ้าวเรียบร้อยเว้งเอ๋ยเขินเลยฮะ ยังไงเราต้องเอาหนึ่งตัว โอเค อ้าวตายปะเนี่ยกูเนี่ย เกือบตายฮะ <laughs> ขอโทษขอโทษขอโทษเพื่อนขอโทษอันนี้ผมพลาดเอง ปฏิบัติการเคลียร์ เคลียร์เลนแบบรวดเร็วนะครับแล้วก็ฟึบ ปะตัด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 นี่แล้วกลับไปเลนกลางต่อนะครับ <laughs> ปูนี่ สามารถช่วยเราได้นิดนึงนะเพื่อนๆถ้าอยู่แบบฝั่งเราด้วยก็จะสามารถแบบช่วยเราเคลียร์เร็วขึ้นนะแต่ก็ต้องระวัง แบบระวังตัวที่มารอดักเรานะครับ ล่างเงาอะไรอย่างงี้ ไม่มีเพื่อนคอยอยู่เลนนะครับระวังไว้เลย ตอนนี้เคลียร์เลนให้เพื่อนก่อนครับ ก็หย่านขึ้นไปแล้วเนาะเราไปเคลียร์ wave ก่อน เราจะ dash อีกหนึ่งทีครับ แล้วก็ตี ฟึบตีที กลับล่างก็พอนะครับ ยังเป็นรองเท้าแบบเดิมอยู่รองเท้า เฟชชี่บูทนะครับแล้วก็ขึ้น ลองกินุสอ่ามันก็ได้ลด cooldown สามสิบแล้วก็ dash ลมได้แล้ว ไม่อยู่ไม่รู้ไปไหนเนี่ยครับ โอเคด้านล่างซิลเล่นได้สวยเนี่ย
โจมตี โจมตี
แดดหนึ่งครับแดดสองครับ ไปซะไกลเลย โอเคด้านล่างเพื่อนเล่นได้โคตรสวยเลยเรียกได้ว่าได้ป้อมไปแล้วนะครับ ปึ๊บรอกาลีรอกาลีอ่า คือรอ รอในทางที่ว่า เราสับและเขามารับทันอ่ะมันจะช่วยแบบเคลียร์ wave ได้เร็วขึ้นนิดนึงก็ยังดีนะครับ ฟ้า ปุ๊บจุ๊บครับปุ๊บจุ๊บปุ๊บปุ๊บ สับฟรีสปอร์ต เอาแค่นี้พอแล้วจังหวะนี้อ้าย เขายังมีแบบเก็บพงเก็บพิวนะครับ ตอนนี้วอลไฮสลับด้านขึ้นมาด้านบนแล้ว แล้วจับปุ๊บ ยังปาดฟรีสปอร์ตไปก่อนครับตอนนี้ยังไม่มีจังหวะให้ตีนะ ไอ้พวกตัวตีได้ใกล้ก็แรงเหมือนกันนะครับมูหลาดตัวบางเลยอารมณ์คล้ายๆแบบ carry เลยนะครับ นี่แล้วหลบ ก็ปาดมา อือหืออ้า กูโดนปาดตรงนี้ เรียกได้ว่าปาดมาปาดคืนเนี่ย แต่ผมเข้าไปเช็คตรงนี้ ฮันแน่ หลบก๊อปเอาหลบก๊อป หลบหนึ่งจังหวะก๊อป อุ้ยไม่เอาดีกว่า อ่าตัวหลังที่ไม่มีคลิกซี่แล้วกัน ฟังเขาไว้ให้ดีเขาพูดอะไรก็ทำตามเขานะครับคลิกซี่พูดว่าอย่าเข้ามานะก็อย่าเข้าไปใกล้เขานะครับอันนั้นคือคำเตือน วิอ๋อโอเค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  เขายก skill สองพลาดพอดี แต่นะครับว่ายกตอนที่ดักเงาอะไรเงี้ยเออน่ากลัวกว่านี้นะครับ หรือว่าเกมนี้ผมจะไม่ต้องทำอะไรวะ <laughs> ซิลเว้งทำรัวๆเลยนะครับ แดไปหนึ่งที ปึ๊บอ่ะตีตีอ๋อ skill หนึ่งไห โอเคเรามากดดันเลนกลางดีกว่านะครับโอ้เหลือไว้เท่านี้ <laughs> เหลือไว้ทำไม โอเค บนต่อเหมือนเดิมนะครับ เราต้องรักษาป้อมไว้ดี อ่าตอนนี้ก็ออมนิอาร์เนี่ยมันมันเน้นตีเพื่อนๆเออสายเนี่ยมันเน้นตีหนึ่งที dash จึ๊บเข้าไปตีจึ๊บแล้วก็ dash อีกทีให้มันครบสี่ stack อ่ะมันจะแรงมากสำหรับตัวบางๆนะครับ ตรงนี้ผมจะ save ได้ปะวะ dash ลงไปก่อนนะครับ ปึ๊บชึบ <laughs> ไอ้นี่มันแบบ ปึ๊บแวนนี่ตีหนึ่งจังหวะแล้ว อ้าวโหกูตายเขไม่เอ้ย auto skill โวยครับซิลแล้วผมเข้าไป dash ปึ๊บชึบ กดระเบิดแต่ไม่ทันนะ คือได้ว่าซิลเป็นโคตรแบกตอนนี้ โอเคถ้าถึงเวลาแบบ ตอนแรกว่าจะกลับบ้านนะแต่ว่าแต่ว่า เอาไปก่อนนะอย่างน้อยกดดันให้เราได้ป้อมฟรีนะครับ มันก็ไม่ได้ฟรีหรอกเออ ไล่นาคอสไปให้ซิลได้ตีนะครับแล้วก็กลับบ้านไปทำเอาลงเอาเลือดนะครับค่อยมาแก๊งกับเพื่อนต่อ แดดลงไป รอดูจังหวะการเล่นนะครับ อุ๊ย โดนอะไรยกวะอ๋อน่าจะโดนตันหยาน ฮึบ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  โอ้โหไม่หวาดเสียวตูดกันเล็กน้อย <laughs> เสียวอยู่นะ เก็บแรงบัฟแดงบัฟแดง อ่าปาดหยานก็ถ้าแบบปาดโดยใช้ skill ถามว่าแรงไหมก็พอสมควรพอสมควรนะครับเอาไว้ปาดพวก carry พวก mage ดีกว่าเนาะ แต่จริงๆในวง fight มันปาดได้หมดแหละ แต่ถ้าจะต่อในเลนก็ทำได้เหมือนกันนะครับ แล้วแต่เพื่อนๆแบบจะสรรหาเล่นเลยนะครับโอ้พูดใช้คำพูดสรรหา เล่นได้เล่นเลยนะครับ แล้วก็รอแดดลมแล้วก็ดูว่าเขาอยู่ตรงนี้เราสามารถสับได้ไหมแล้วก็ลองไปดูครับ แต่เราไกลแบบไกลจัด แต่ถ้าแรงเนี่ยคิกซี่ถามว่าคิกซี่มันก็ น่าจะยังดักล่างเงาไม่เป็นนะครับ ต้องมารอดูต้องมารอดูเผื่อเขาทำเป็นแต่ยังไม่มีจังหวะ แหมปาดฟรีครับ ใช้ แบบนี้ตีเก็บ stack เลยครับ ปุ๊บต้องโอ้โหเก็บสาม แต่ก็ตายอยู่ดีฮะเมื่อกี้ เอ็กคิว ช่วยชีวิตด้วยนะ save ทันพอดีไม่ได้ save ทันคือฆ่าได้ตัวไกลแล้วก็ตัวใกล้ที่มันอยู่กับใกล้เราสองตัวเนี่ย ข้อดีของ spell แต่ละอันมันก็แตกต่างออกไป flicker ก็ยืดระยะนะครับอันนี้ก็ damage ที่ขาดหายไปแล้วกันนะ เพื่อแบบใช้ฟุกๆแบบเมื่อกี้ก็เก็บสามแบบงงๆอะ เริ่มเจ็บนะคิกซี่โดนเข้าไปที่ ต้องบินกลับบ้านเลยฮะ กลายเป็นเราที่แบบต้องพูดว่าอย่าเข้ามานะฮึชึบฮึชึบโอ้โหตีไปก่อน โอ้โหเรียบร้อยครับผม เอ็กซ์ คิว เต็มหน้าแล้วโอ้โห จ้าไม่เงยโดนดักตัวนี้นะคอร์สวิ่งเร็วจัด recheck item นะเพื่อนๆตอนนี้มีรองเท้ากันซีแล้วก็ ลองกินุสออมนิอาร์มดาบแดงส่วน item ต่อไปเพื่อนๆก็ดูว่าอ่าบางไหม แข็งไปไหมถ้าบางสี่ตัวนะครับก็ Broken Spear ได้หรือว่า ถ้าหนาๆก็มุรามาสะขึ้นมาก็ได้นะครับ ดูดิปั๊บชุบโอ้โหแล้วโคตรแรงอ่ะกด เอ็ก คิว ไม่ทันเลย แรงจัด คุณละมีส่วนไงครับจังหวะนี้ ได้ไปนะผม ดูแวน ดูแวนมาซอยผม เกิน ถอยเลยครับ ถอยยาวอย่างนี้ถอยยาว ว้าไปก่อนตัวเราค่อนข้างที่จะบานเนี่ย นี่ผมเซตมาแล้วเป็น Broken Spear ส่วน อันต่อไปก็ ถ้าเพื่อนๆไม่ตายจริงๆจะเคียวก็ได้จะดาบแดงอันก็ได้นะครับหรือว่ามูรามาสะกันไปเลยสามเจาะไปเลยนะครับ ขี้ขี้เกียจคิดก็สามเจาะไปเลย นี่เคียวแล้วกันนะครับ อย่างน้อยอาจจะโดนแบบจึ๊กจังหวะสุดท้ายเออแต่แต่ถ้าเอาจริงๆอ่ะ ก็ขึ้น Blade of Eternity การตายไว้แล้วก็ซื้อเคียวขึ้นมาเออจบๆนะครับ ค่อนข้าง safe กว่า แล้วก็นี่สไลด์ถ้าสไลด์ในการ burst ก็พวก clear wave นะครับใช้หนึ่งรัวๆสองทีนะครับ เจ็บ stack รอปาดแบบปาดหนองอย่างเงี้ย ผู้ชายเพลงชูโอ้โหวัตถุ damage ที่ขาดหาย ไปกับสายลม เออ สุด สุดยอด รอเคลียร์หนึ่งจังหวะ อ้าวโหอย่าเข้ามานะผีเสื้อ รอร้านครับ โอ้โห เรียบร้อยครับเกมนี้
An enemy has been defeated.
โอเคประมาณนี้ อันนี้พูดเรื่องจริงนะเพื่อนๆผมเคยชนกับมูราดเม็ดส้มแล้วระเบิดจริงๆรู้สึกว่าตานั้นนะผม แพ้ด้วยนะครับเออเขาเล่นเขาเล่นดีมากเขาเล่นดีมากนะครับก็เอามาแบบอันนี้แบบคอนเทนต์แบบจริงจังนะเพราะเขาใช้จริงเออผมก็เลยมาใช้บ้างนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับมูราดระเบิดในแพทช์นี้นะครับก็หาตัวที่แก้เราน้อยแล้วกันเออแล้วก็แบบ damage ถ้ามัน ได้อะไรเงี้ย เอ็กซ์ คิว ผมคิดว่าก็น่าเล่นเหมือนกันน่าเล่นเหมือนกันนะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันถ้าใครเจอก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยอย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนเลยนะครับสวัสดีครับผม